สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงใบตองแบบง่าย มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ ดอกพุด ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้น ใบตองทำเป็น2ขนาดค่ะ ใบตองขนาดแรกความกว้างอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ ขนาดที่2ความกว้างอยู่ที่ 5 เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ 17 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาก็จะมีเข็มหมุด กรรไกร ดอกพุดบาน และดอกแพงพวยค่ะ วิธีพับใบตองนะคะ เราจะพับใบตองเป็น2แบบค่ะ เราเลือกใบตองขนาดใหญ่มาพับก่อนนะคะ พับจากขวาไปซ้าย และพับจากซ้ายมาขวา ประกบกันให้ได้มุมแหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดให้เรียบเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วพลิกกลับด้าน ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็นำดอกไม้มาทาบลง3ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกจะสูงหน่อย ชิ้นที่2ที่3ก็ลดหลั่นกันลงมาค่ะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำแม็กเย็บมาเย็บกลัดไว้ให้แน่นค่ะ แบบนี้นะคะ แบบที่2เราใช้ใบตองขนาดเล็ก มาม้วนเข้าหากันค่ะ ทำเหมือนรูปกรวยนะคะ แล้วดึงจากซ้ายมาขวา แล้วใช้นิ้วกดลงไปให้รูปสามเหลี่ยมตั้งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่2เราก็จะทำฐานกระทงค่ะ โดยใช้ใบตองแบบที่1นะคะ ที่เราทำเสร็จแล้ว มาวางทาบลงค่ะ แล้วใช้เข็มหมุดปักนะคะ อันที่2ก็เรียงลงมาเรื่อยๆค่ะ ปักเป็นวงกลมล้อมรอบ ต้นกล้วยที่เราตัดเป็นแว่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับเหมือนรูปแบบที่2ค่ะ โดยใช้ใบตองใบเล็กนะคะ มาม้วนเข้าหากันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วดึงให้แน่นค่ะ แล้วใช้เข็มหมุดปักลงนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราใช้เทียนและธูปปักลงตรงกลางค่ะ แล้วนำดอกพุดเสียบเข็มหมุดปักลงตรงกลางค่ะ แล้วนำดอกแพงพวยสีชมพูมาปักตรงกลางเพื่อความน่ารักและสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงใบตองสีสวยน่ารัก ใครๆก็ทำได้ค่ะ ทำง่ายๆเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ